ความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญรายมาตรากันบ้างนะคะเมื่อวานนี้มาถึงหมวดที่เกี่ยวกับพวกเราทุกๆคนก็คือหมวดหน้าที่พลเมือง ซึ่งก็มีการกำหนดนะคะว่าห้ามยั่วยุแล้วก็สร้างความเกลียดชัง หรือว่าใช้ความรุนแรง แล้วก็มีการตัดความผิดที่เกี่ยวกับการล้มล้างการปกครอง ให้เป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลไม่โยงใยไปถึงเรื่องของพรรคการเมืองด้วยค่ะพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะแถลงว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญรายมาตราในหมวดที่ 2 ว่าด้วยประชาชนสาระสำคัญค่ะระบุให้ประชาชนชาวไทยต้องเคารพปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นเคารพหลักความเสมอภาคและต้องไม่กระทำการให้เกิดความเกลียดชังระหว่างคนในชาติหรือศาสนาไม่ยั่วยุให้เกิดความรุนแรงระหว่างกันโดยในมาตรา 4 กำหนดนะคะว่าบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพในลักษณะที่อาจก่อให้เกิดการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทำแบบนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็เพิ่มวรรค 2 กรณีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดพบเห็นการกระทำตามวรรค 1มีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดได้ซึ่งก็ได้ตัดคำว่าพรรคการเมืองออกไปค่ะโดยให้การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลซึ่งจะไม่มีประเด็นเรื่องของการยุบพรรคการเมืองและก็การตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรค 5 ปีเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะแต่ว่าก็ได้เพิ่มอำนาจให้กับประชาชนนั้นสามารถที่จะยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุด ขณะที่ทางด้านนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมอบจุลสารรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปเพื่อการสร้างอนาคตประเทศไทยฉบับแรกเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพและงบประมาณให้กับตัวแทนบริษัทเอกชนเพื่อนำไปดำเนินการจัดพิมพ์และเผยแพร่ต่อสาธารณะ นอกจากนี้ค่ะจะมีการจัดทำจุลสารรัฐธรรมนูญทางอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ e-book ด้วยนะคะเพื่อให้ประชาชนดาวน์โหลดรวมทั้งจะมีการทำระบบค้นหาผ่านทางอินเทอร์เน็ตประมวลข้อมูลที่ประชาชนค้นหาหรือว่าแสดงให้เห็นมากที่สุดเพื่อประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ